สวัสดีครับเราตอนนี้เราก็เล่นลิเกเลิกแล้วนะครับเราก็จะมาให้ดูลบหน้าแบบในทุกๆคืนที่เราลบนะนี่ เราดูวิธีการลบหน้าของเรานะครับ ว่าลิเกเนี่ยเขาลบหน้ากันยังไง มันก็แล้วแต่เครื่องสำอางของแต่ละคนนะครับว่า มันจะ ใช้ตัวไหนลบอะไรเงี้ย ไว้ในรถ หรือเก็บเองก็ได้เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ เดี๋ยวพี่เก็บเองก็ได้ แล้วก็ถูไปแล้วก็แล้วแต่ใครจะยังไง ของเอ็กก็ ใช้ธรรมดานะครับเป็นครีมธรรมดาธรรมดาแต่เราไม่ได้บอกนะว่าอะไรเพราะว่า เราก็จะลอง test ทุกครีมอ่ะ ครีมไหนดีครีมไหนไม่ดีก็จะลอง test ดู อันนี้เราก็ใช้ครีมนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าครีมไหนดีๆแนะนำเราจะมาโปรโมทให้ดู ถูไปนะครับแล้วก็ถูให้มันทีเดียวไปเลย เราจะได้ล้างแค่ทีเดียว ผมไม่ชอบถูหลายทีบางคนก็ใช้ 2-3 ที เอาเลย แล้วก็ถูไป นี่ก็คือหน้าสดแบบสดสด กระเดชู่เนี่ยเราก็ต้องเลือกแบบนิ่มๆนะครับถ้ามันไม่นิ่มมันจะเจ็บหน้า ดูกันนะครับว่ามันเอี่ยมหรือยังก็เล็งมา ถ้ามันไม่เอี่ยมก็2 รอบได้นะ 2 รอบ ดูก่อนเราต้องเช็คก่อนว่าเอี่ยมบ้าง นี่มันก็ ประมาณนี้อ่ะลองดู มันก็จะ เอี่ยมในระดับหนึ่งซึ่งมันก็เอี่ยมแล้วล่ะ แล้วทีนี้เราเหลือต่อไปก็คือเอาน้ำเปล่านะครับหรือว่าโฟมก็อีกทีหนึ่งก็จะแบบเอี่ยมเลย เรารอแป๊บ พอดีถ่ายคนเดียวด้วยไม่ได้มีแบบ ใครมาช่วยถ่ายครับ มันก็จะแบบ กล้องมันจะอาจจะแบบไอ้นี่นิดนึงนะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน เกมมาช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวเราจะไป เอา โฟมล้างอีกทีนึง เนี่ยในแต่ละคืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน แต่งหน้าเก็บของ แล้วก็ ล้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เวลาเราล้างหน้า เดี๋ยวเราจะไป แต่ว่า โฟมไม่มีว่ะ โฟมมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย วันนี้เราก็จะไม่ล้างโฟมแล้วกันเราก็จะล้างแค่น้ำเปล่าพอนะ โอ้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 น้ำหกเลยแหละ เราก็จะล้างแค่นี้ก่อนแล้วกันนะวันนี้เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาลบหน้าแบบว่าเต็มๆให้ดูเพราะว่าวันนี้ มันไม่มี โฟมล้างหน้านะครับถ้าใครจะ มีโฟมอะไรแนะนำหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่าไอ้นี่ก็ยินดีนะครับยินดีใช้ยินดีลอง นี่นะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ในทุกๆวันเป็นประมาณนี้ครับ เอาขยะรวมๆไปด้วย สวัสดีครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็ เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วก็ไป ล้างโฟมอาบน้ำอีกทีหนึ่งก็ดีแหละ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปบ่อยๆมานะอยากจะแบบให้คลิปแบบเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยก็แนะนำมาหน่อยเพราะว่าผมอ่ะ ไม่ค่อยได้เป็นเรื่องแบบถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเงี้ย ก็ช่วยแนะนำมานะครับว่าอยากให้พี่ทำแบบยังไงอะไรเงี้ยมีแนวทางมาผมก็จะทำให้โอเค ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย